เดี๋ยวครูป๊อกจะให้น้องลินนะครับขับออกตัวด้วยเกียร์หนึ่งนะเท้าซ้ายเหยียบแป้นซ้ายคือแป้นคลัตช์เหยียบให้สุดเลย ครับเท้าขวาวางไว้ที่แป้นคันเร่งวางแปะไว้ก่อนนะ โอเคแล้วก็ตอนนี้เป็นเกียร์ว่างแล้วใช่ไหมครับ มือมาจับที่หัวเกียร์ดันซ้าย ดันขึ้นดันซ้ายสุดติดกำแพงเบาๆดันขึ้นแล้วก็มือมาจับที่พวงมาลัยถูกต้องเวลาปล่อยคลัตช์น้องลินเท้าซ้าย นะครับเท้าซ้ายนะค่อยๆยกจากแป้นคลัตช์อย่างช้าๆยกทั้งเท้าเลยนะอย่างงัดปลายเท้าขึ้นถ้างัดปลายเท้าขึ้นรถจะกระตุกดับง่ายโอเคพอพอปล่อยคลัตช์ขึ้นมาอย่างช้าๆพอรถเคลื่อนแล้วนี่รถเคลื่อนแล้วนะเท้าซ้ายหยุดก่อน เท้าซ้ายหยุดก่อนพอรถเคลื่อนต่อไปสักพักหนึ่งเท้าซ้ายปล่อยมาให้หมดเลยครับน้องลินปล่อยให้หมดเลยดีมากพอปล่อยคลัตช์หมดแล้วถึงจะกดคันเร่งได้นะถ้าเราปล่อยเท้าซ้ายออกมายังไม่หมดเรากดคันเร่งรถยังไม่ไปเพราะการเหยียบคลัตช์ลงไปคือการตัดกำลังของรถ คลัตช์ต้องปล่อยให้หมดโอเคกดคันเร่งได้ครับ โอเคกดคันเร่งนะครับ อ่าเร่งเพิ่มอีกนิดนึงครูใช้ใช้เกียร์สองเร่งเพิ่มอีกนิดนึงให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังวูดโอเควูดแล้วได้รอบแล้วเท้าซ้ายเหยียบครับเท้าขวายกขึ้นมาแล้วเปลี่ยนเกียร์สอง ว่างซ้ายลงถูกต้องโอเค อ่าปล่อยคลัตช์เบาๆดีครับค่อยๆยกเท้าซ้ายออกมาจากคลัตช์เบาๆนะถ้ายกเร็วรถจะกระตุกและอาจจะดับได้ด้วยโอเค เดี๋ยวครูจะให้ฝึกสะพานข้างหน้าตอนนี้เรามาเกียร์สองอยู่ใช่ไหม เปิดไฟฉุกเฉินตัวนี้เปิดเลย โอเคเท้าขวาเหยียบเบรกก่อนถ้าช่วงยาวๆเท้าขวาเหยียบเบรกก่อน ขึ้นไปนิดนึงนะให้ชันๆนิดนึง อ่าไปนิดนะครับแล้วมาหยุดรถ โอเคหยุดครับหยุด โอเคปิดกลับไปเป็นเกียร์หนึ่ง ว่างซ้ายขึ้นโอเคสมมุติรถมาหยุดแล้วข้างหน้าไปแล้วโอเคเท้าซ้ายนะครับค่อยๆยกมาอย่างช้าๆให้รถสั่นเหมือนมีกำลังแล้วเท้าซ้ายหยุดนิ่งรถมีกำลังแล้วใช่ไหมเท้าซ้ายนิ่งนะเท้าขวายกให้หมดเลย ไปครับดีมากครับเห็นไหมปล่อยคลัตช์ให้หมดเลยนะเราไม่ต้องไปเร่งคันเร่งเลยนะปิดไฟฉุกเฉินครับ แล้วเปิดไฟเลี้ยวซ้าย มองรถทางขวาด้วย โอเคอ่าหน้ารถแหลมเลยหัวมุมตัวนี้ไปนิดนึงโอเคหมุนซ้ายเลยดีครับ ดีโอเคเลี้ยวซ้ายออกมาต้องอยู่เลนซ้ายนะ เลนซ้ายไว้ขึ้นกลับดีมากดีมากโอเคโอเคคลัตช์ถ้าเหยียบอยู่ปล่อยให้หมด พอคลัตช์ปล่อยหมดกดคันเร่ง กดให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังวูดเกียร์หนึ่งเราจะเร่งโดยประมาณนะครับความเร็วโดยประมาณยี่สิบกิโลเมตรเสียงเครื่องยนต์ดังวูดรอบได้แล้วโอเคเท้าซ้ายเหยียบเท้าขวายกว่างซ้ายลงนี่คือเกียร์ สองโอเคค่อยๆปล่อยคลัตช์มานะครับถ้าปล่อยเร็วปล่อยแรงรถอาจจะกระตุกดับได้ด้วยนะโอเคเร่งเพิ่มนิดนึงครับ ถูกต้องคลัตช์ต้องปล่อยหมดก่อนถึงจะกดคันเร่งได้ ถ้าคลัตช์ปล่อยไม่หมดแล้วกดคันเร่งรถอาจจะออกตัวไปได้ไม่เต็มที่เพราะถือว่าเราตัดกำลังของรถไปส่วนหนึ่ง นะเท้าซ้ายต้องปล่อยหมดถึงจะกดคันเร่งได้โอเคข้างหน้าเป็นทาง โค้งทางด้านซ้ายนะครับโอเค อ่าค่อยๆหมุนพวงมาลัยครับหมุนครับหมุนแล้วก็ให้ตัวรถเราชิดอยู่ทางด้านซ้ายไว้ ที่อยู่ทางด้านซ้ายไว้เราอยู่ซ้ายมาเราก็ซ้ายไป โอเคอ่ากดคันเร่งต่อครับดีมาก ข้างหน้าเดี๋ยวครูจะให้เลี้ยวขวานะ อ่าเลี้ยวเพิ่มเรื่อยๆ อ่าเปิดไฟเลี้ยวขวาตีลง มองกระจกมองข้างด้านขวาครับมีใครแซงขวาเราขึ้นมาไหม ไม่มีนะน้องลินเนาะโอเคเท้าขวาที่เหยียบคันเร่งอยู่ยกจากคันเร่งมาเหยียบเบรกเหยียบเบรกก่อนถ้าเบรกนิดหน่อยข้าไม่ต้องเหยียบอ่ะดูซ้ายไม่มีใครให้หน้ารถออกไปประมาณครึ่งถนนตรงเส้นสีดำแล้วก็หมุนขวาโอเคเสร็จแล้วเราก็ปล่อยคลัตช์ลงมาเติมคันเร่งนิดนึงได้ครับน้องลิน คืนอะไรกลับครับดีมากโอเคข้างหน้าเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายด้วย อ่ามองทางขวามือไม่มีใครมองทางซ้ายมือทางซ้ายกำลังมาระวังด้วยนะให้หน้ารถแหลมออกไปนิดนึงอ่าหมุนซ้ายมองขวาซ้ายอีกทีนึงแล้วมองฝั่งตรงข้ามที่เขากำลังมาเอาหมุนซ้ายอีก ระวังที่เขาสวนมาด้วยโอเคดีครับเอาคืนกลับให้ล้อตรงดีมากเติมคันเร่งนิดนึงได้ เติมครับเติมโอเคแล้วก็ไปตามทางนะข้างหน้าจะโค้งขวานิดนึงถ้าทางบังคับโค้งอยู่แล้วเราไม่ต้องไปเปิดไฟเพราะถือว่าเขาบังคับ ทิศทางเราอยู่แล้ว นะครับแต่ถ้าเป็นทางแยกอันนั้นเราต้องเปิดไฟด้วยนะถ้าเราจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวานะครับ โอเคนี่เปิดเปิดไฟเลี้ยวซ้ายดีครับเปิดไฟเลี้ยวซ้ายถูกต้อง อมองขวาไม่มีใครฝั่งตรงข้ามไม่มีใครเอาเราก็จะเลี้ยวซ้ายตรงหอนาฬิกาตรงนี้นะครับโอเค ให้หน้ารถเข้ามาอยู่เลนซ้ายดีมากทางขวามือนี่ก็จะเป็นศาลพันท้ายนรสิงห์นะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครนี่ป้ายศาลพันท้ายนรสิงห์โอเคครับเราเร่งเร่งนิดนึงเดี๋ยวคุณใช้เขาเกียร์สามเร่งอีกครับเร่งอีก อีกเยอะๆเลยอีกให้ได้ยินเสียงเครื่องยนต์ดังวูด เกียร์สองเราจะเร่งได้ถึงสี่สิบอ่ะได้รอบแล้วความเร็วได้สี่สิบแล้วโอเคเหยียบคลัตช์ให้สุดแล้วยกคันเร่งเลย วางก่อน ขึ้นมาเบาๆว่างแล้วขึ้นตรงเลยดีมากระวังรถคันสีแดงนี่ โอเคมองทางขวามือมองแยกขวามือมีใครไหม ไม่มีใครนะมองข้างหน้านะ โอเคเราจะตรงแล้วครับเอาละโอเคแล้วก็ข้างหน้าเราจะเลี้ยวซ้ายเปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับ จะต้องลดไปเกียร์สองนะครับถ้าจะใช้เกียร์สามเลี้ยวไปนี่ถือว่าอันตรายเลยโอเคเหยียบเบรกเหยียบคลัตช์ นะครับจากเกียร์สามลงเมื่อกี้ลงมาเป็นเกียร์ว่างก่อนใช่ไหมแล้วดันซ้ายดันลงคือเกียร์สองแต่เบรกช่วยนิดนึงวางรถที่เขากำลังออกมาด้วยโอเคได้แล้วหมุนเลยหมุนครับปล่อยคลัตช์เบาๆปล่อยคลัตช์เบาๆอ่ะหมุนซ้ายอีกนิดนึงดีมากดีมากโอเค อ่ะปล่อยคลัตช์เบาๆนะโอเคต้องค่อยๆปล่อยคลัตช์อ่ะปล่อยคลัตช์ค่อยๆยกมาแล้วค่ะอ่ะค่อยๆยกเท้าซ้ายออกมาจากแป้นคลัตช์แล้วค้างไว้ดีครับดีครับโอเคปลอดภัยแล้วกดคันเร่งได้เลย ดีมาก